ผ่านพ้นไปแล้วเป็นสัปดาห์ที่สองสำหรับการแข่งขันเทนนิสอาชีพชายรายการช้าง ไอ ที เอฟ Pro Circuit สองพันสิบสอง ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามแสน บาท ที่สนามเทนนิสภายในโรงแรมรามาการ์เด้นย่านหลักสี่ที่ทำการแข่งขันไปเมื่อระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งรายการดังกล่าวก็ถือเป็นบันไดขั้นแรกที่ให้นักกีฬาเทนนิสเยาวชนดาวรุ่งได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์และสะสมคะแนนต่อยอดขึ้นไปเพื่อให้กล้าแกร่งสำหรับการแข่งขันเทนนิสอาชีพอย่างรายการ เอ ที พี ทัวร์ในอนาคตซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทไทยเบเวอเรจเจ้าของเครื่องดื่มตราช้างผู้สนับสนุนหลักของการแข่งขันที่ต้องการให้เด็กไทยได้มีเวทีสร้างโอกาสเจอกับนักกีฬาในระดับนานาชาติบ้าง โดยนักหวดลูกสักราชดาวรุ่งไทยก็เข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้มากมายไม่ว่าจะเป็นวีรพัฒน์ดอกไม้คลี่วริศสอนบุตรนาค ณัฐนนท์กัชปานันท์หรือวิชยาตรงเจริญชัยกุลเป็นต้นซึ่งผลการแข่งขันในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ของนักหวดจากแดนกิวีประเทศนิวซีแลนด์โจเซ่สเตตัมมือวางอันดับที่สามของรายการที่สามารถเอาชนะคริสโตเฟอร์รังกัดมือวางอันดับหนึ่งจากอินโดนีเซียไปสองเซตรวด เจ็ดต่อหก ไทรเบรก สองต่อสิบ และ หกต่อสาม คว้าแชมป์ชายเดี่ยวในสัปดาห์ที่สองไป นอกจากนั้นโจเซ่สเตตัมก็ยังเบิ้ลในประเภทชายคู่อีกด้วยเมื่อจับคู่กับโลกันแมคเคนซี่ นักเทนนิสเพื่อนร่วมชาติคว้าแชมป์ชายคู่ไปครองโดยในพิธีมอบรางวัลได้รับเกียรติจากคุณภาสวรปิรังสีผู้จัดการโครงการบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนเดินทางมาเป็นผู้มอบรางวัล
ครับจริงๆก็จากการที่เราเข้ามาสนับสนุนในรายการนี้นะครับเราก็หวังที่จะเห็น นักกีฬาเทนนิสของไทยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือว่าพัฒนาขึ้นมาในระดับอาชีพเนี่ยได้พัฒนาได้ทันกับรุ่นพี่นะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีนักกีฬาเทนนิสที่อยู่ในระดับสูงๆเนี่ยอยู่ไม่กี่คนดังนั้นเราก็อยากจะให้เวทีนี้เป็นเวทีที่พัฒนานักเทนนิสระดับ โลกขึ้นมาให้กับประเทศไทยเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จากที่เราจัดมาก็ผ่านมาล่วงเลยมา นานพอสมควรนะครับเราจัดรายการนี้มาทั้งหมดสามปีเราเราเห็นพัฒนาการของเด็กไทยนะครับไม่ว่าจะเป็น เด็กที่หน้าใหม่ๆดาวรุ่งดวงใหม่ๆเข้ามาแล้วก็มีฝีมือที่พัฒนาเทียบเท่ากับต่างชาติแต่โอเคณวันนี้เนี่ยเราอาจจะยัง ต้องต้องพัฒนาในในด้านมุมกีฬาแล้วก็ด้านร่างกายของเราอีกเยอะนะครับเพื่อที่จะต่อสู้กับต่างชาติต่อไปแต่ผมเชื่อว่า ในระยะเวลาหลังจากนี้ไม่กี่ปีเนี่ยเราจะได้เห็นนักเทนนิสหน้าใหม่ๆขึ้นมาและทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติเราต่อไปครับ
และนี่ก็คือการแข่งขันเทนนิสอาชีพชายรายการช้าง ไอ ที เอฟ Pro Circuit สองพันสิบสอง ในสัปดาห์ที่สอง ซึ่งการแข่งขันก็ยังดำเนินต่อไปอีกเป็นสัปดาห์สุดท้ายระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ ที่สนามเทนนิสภายในโรงแรมรามาการ์เด้นก็สามารถติดตามและให้กำลังใจนักกีฬาไทยได้ไม่แน่ว่าในสัปดาห์สุดท้ายอาจจะได้เห็นช้างเผือกของไทยก้าวไกลประสบความสำเร็จในรายการนี้ก็เป็นได้